ครับจากณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้มาในวันสิ้นเดือนครับบรรยากาศฝนตกโปรยปลายนะครับวันสิ้นเดือนสามสิบนะครับกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับใครที่มองหารถไถรถเกี่ยวมือสองนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรต่างๆนะครับที่นี่เราจำหน่ายครบวงจรเลยนะครับแล้วก็ขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับไม่มีผ่อนดาวน์นะครับรถในวันนี้นะครับราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับผานขุดมันก็ราคาเริ่มต้นจัดโปรที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับห้ามพลาดเด้อนะครับนานๆทีนะครับ สองสาม วันมาอัปเดตหน้าร้านทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็รถแน่นๆเลยนะครับรถเรามีให้เลือกไม่น้อยกว่าห้าสิบคันนะครับหลากหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นคูโบต้านะครับยันม่าหรือว่าอิเซกินะครับมีหลายรุ่นมากๆนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งเด้อ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สามนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับร้านเราติดถนนหลักครับก่อนเข้าตัวอำเภอวังสามหมอเจ็ดกิโลเมตรนะครับเส้นถนนศรีธาตุวังสามหมอนะครับใครไปมาไม่ถูกครับจับ จี พี เอส มาเลยครับพิมพ์ว่าณัฐแทรกเตอร์ครับนะณัฐแทรกเตอร์นะครับตัวนี้ก็พิกัดจะมาลงที่หน้าร้านใหม่เลยนะครับพิกัดก็จะมาลงที่หน้าร้านใหม่มาเริ่มต้นจากคันแรกนะครับรถเล็กๆนะครับเป็นคูโบต้านะครับคันนี้ บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ครับรถสวยรถเดิมนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ารถเดิมๆเลย ใครหารถราคาย่อมเยาครับต้องคันนี้นะครับ อ่ะราคาโปรโมชั่นพิเศษครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับอุปกรณ์ได้แค่ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับส่วนท่านใดที่เอาหางตัดหญ้าด้วยนะครับจาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับลดเหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนได้อุปกรณ์ครบนะครับตัวนี้รถจดปีห้าเก้าใช้งานสี่ร้อยสิบสี่ชั่วโมงการทำงานนะครับอันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับอ่ะหางขุดมันตัวละ หนึ่งหมื่น บาทเหลือสามตัวนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหลือสามตัวสี่ตัวนะครับแล้วก็ของนาซาคุณภาพนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้จะเป็นชุดหางขุดมันนะครับส่วนหางยกล่องนะครับราคาเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทใบยี่สิบสองเหลือสองตัวนะครับหากเป็นใบยี่สิบสี่ของฟอครับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับวันนี้รถรุ่นใหญ่สุดก็จะเป็น เอ็ม เก้าสิบห้า นะครับรถเกี่ยวเดี๋ยวผมจะวนทางนี้นะครับวนแล้วก็วนอ้อมนะครับมีแถวหลังอีกรถห้าสิบกว่าคันครับวันนี้นะครับมา อัปเกรดให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี เลยนะครับราคานะครับอ่ะมาคันที่สองครับ ก็จะพูดราคาแล้วก็ไปไวหน่อยนะอุปกรณ์ตามตัวรถที่เห็นนะครับดันหน้าใหม่พร้อมหางตัดหญ้าใหม่สามสองหนึ่งแปด เอส พี ครับรถจดปีหกสี่เด้อคันนี้นะครับใช้งาน หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับคันนี้นะครับได้ยางหน้าใหม่ รถเดิมทุกจุดนะครับรถเดิมทุกจุดนะครับคันนี้เอาไปที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับมาคันที่สามครับกับอิเซกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง Turbo ครับ ตัวนี้รถใช้งาน สอง ปีนะครับ จดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ใช้งาน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ชั่วโมงการทำงาน รถสวยเดิมมากนะครับ ใครที่อยากได้รถสภาพใหม่ๆ เหมือนรถมือหนึ่ง มาคันนี้เลย มันโดนฝุ่นเฉยๆนะครับ แต่ตัวจริงนี่สีสวยสวยนะครับ สวยนะครับกริบๆเลยนะครับ ใครได้ไปนะครับ เอาไปที่ราคา สามแสนสามหมื่น บาทครับ คันนี้ สามแสนสามหมื่น บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ มารถตักอีกหนึ่งคันครับ รถตัก เอฟ เอ็ม World นะครับ ขายขาดทุนนะ ตัวนี้นะครับ รถใหม่มือหนึ่งขายในราคามือสองเพียงนะครับ สี่แสน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ชุดตักใหม่นะครับ พร้อมกับ อ่าถังถ่วงนะครับ เอฟ เอ็ม World สี่สิบห้า แรงม้านะครับนะคันนี้นะครับ รถดีมีคุณภาพ รถดีมาจากเมืองจีนนะครับ ตัวนี้นะอ่ะมาอีกหนึ่งคันครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี ครับ ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็น สี่ สูบเทอร์โบ Direct Injection ครับ เช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อย สภาพยางประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครได้ไปพร้อมลุยได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบเทอร์โบ ห้าสิบเจ็ด แรงม้า ตัวนี้เอาไปในราคาพิเศษครับ ลดราคาลงนะครับ เหลือสี่แสนอ่ะเหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ หรือว่า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ครับ อีกหนึ่งรุ่นครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ ซีรีส์ M นะครับ สวยๆครับ คมใบมีดใหม่ ยางใหม่ สี่ เส้น เอาไปในราคาที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ กับคูโบต้านะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นครับ ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ อ่ะ และพี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มครับ อ่า ราคาคุ้มมากๆนะครับ คันนี้เป็นยันมา อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที นะครับ อ่า เจ็ดสิบสอง แรงม้าครับ ตัวนี้ผมลองมากับมือและใช้ดีมากๆเลยนะครับ ใครที่หารถราคา soft ๆไว้ใช้ เจ็ดสิบ แรง แต่ว่าราคา สี่เจ็ด คูโบต้าเนี่ยผมแนะนำเป็นคันนี้นะครับ รถ สี่พัน ชั่วโมง รถถือว่าสภาพสวยสีเดิมมากลูกค้านะครับ คันนี้นะครับอยู่ที่ราคา สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่น บาท เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนครบ เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ปี หกหนึ่งเด้อนะครับ อันนี้ใครสนใจนี่สภาพห้องโดยสารสวยๆเลยแผ่นหลังคามีแตกมุมนิดหน่อยนะครับ มาพร้อมกับผานหกนะครับของคูโบต้านะครับของตาช้างนะครับ ยันมานะครับแบบเกาะหางคูโบต้าเด้อคันนี้นะนะครับ เจ็ดสิบสอง แรงฝากไว้นะครับที่ราคา สี่แสนสองหมื่น บาทครับ ถัดมาครับ อีกหนึ่งคัน คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ครับ สามสิบหก แรงม้า เช็คร้อยจากยางใหม่ สี่ เส้นนะครับอ่าเช็คร้อยยางใหม่ สี่ เส้น ของเหลวใหม่ทั้งระบบครับ ใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ ผมปรับลดราคาลงนะครับ คันนี้เหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท จากราคาขายหน้าร้านอยู่ที่ สองเก้าเก้า นะครับ ลดเหลือ สองเจ็ดห้า ยางใหม่ สี่ เส้นนะ ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลังนะครับ รถเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ รถเช็คใหม่ทั้งหมดเติมน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับ เติมน้ำมันพร้อมลุยใช้งานได้เลยนะครับ กับชั่วโมงการทำงาน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงานนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงาน ราคาคุ้มๆครับ สอง แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ะมาดูรถเล็กๆราคาเบาๆกันบ้างมีสองคัน ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทที่จริงมันมีสองคันเนาะ เค อาร์ ที ติดติดจองแล้วก็ส่งไปที่ปาจีนละนะครับลูกค้าซื้อตัวรถพร้อมหางตัดหญ้าคันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคันครับ ตัวรถใบดันหางสามนะครับยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ครับรถเดิมสวยเดิมแล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนแบตให้ใหม่เช็คลูกปืนล้อเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับมาคันละ เจ็ดหมื่น ของเรานะครับน้องเล็กนะครับ เอ็กซ์ บี วัน นะครับเครื่องยนต์สิบสามแรงม้าสองเพลา โฟร์วิวนะครับเป็นตัวเปล่านะครับ เจ็ดหมื่น ถ้าใครเอาหางตัดหญ้าด้วยก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะถ้าใครเอาหางตัดหญ้าด้วยอยู่เอาไป เก้าหมื่น บาทถ้วนพอนะครับคุ้มๆเลยนะครับสำหรับใครที่หารถไว้ตัดหญ้าในไร่ในสวนนะครับตัวนี้ถือว่าสภาพคุ้มๆเลยนะครับแรงดีมากๆสองเพลา โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ็กซ์ บี วัน สิบสามแรงม้านะครับอ่าใครหาหางสามครับหางสี่ หางบุกเบิกครับตัวนี้เปลี่ยนใบเช็คลูกปืนให้ใหม่อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ครับ หางสามตัวนี้นะครับ หางสี่บัวสามนะครับใบยี่สิบสองตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ครับ ตัวนี้ใบยี่สิบอยู่ที่ สองหมื่น ครับเครื่องเจาะหลุม หมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้หางสาม สองหมื่นห้าพัน ครับ ทำรุ่นครับ ลดราคาพิเศษนะครับมารับเองนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับอยู่ค่าขึ้นเจ็ดสิบนะครับอยู่ที่ตัวละ สี่หมื่นหกพัน ขึ้นเก้าสิบสามอยู่ที่ตัวละ สี่หมื่นแปดพัน นะครับแต่ถ้าขึ้นหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยแปดนะครับจะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นแปดพัน เนาะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นแปดพัน มีสามราคาสามไซส์สามขนาดนะครับส่วนหางตัดหญ้าก็หนึ่งเมตรนะครับราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับใส่สำหรับรุ่น L นะครับจะราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทของใหม่มือหนึ่งนะครับรับประกันหกเดือนแล้วก็หนึ่งเมตรสี่สิบราคาจะเริ่มต้นที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับอ่ะรถเราเยอะจริงๆครับเอาตรงนี้ก่อน อ่ะใครที่หารถโฟล์คลิฟต์ครับรถโฟล์คลิฟต์ไว้ใช้งานนะครับมีดีเซลกับเบนซินนะตัวละ หนึ่งแสน บาทนะครับรถใช้งานนี่ที่ร้านนี่แหละครับพอดีย้ายร้านมาใหม่แล้วทีนี้มันมันวิ่งไม่ได้นะครับมันวิ่งไม่ได้มันหล่มอย่างงี้ครับนี่นี่นี่มันหล่มนะครับผมก็เลยขายออกนะครับขายออกราคาขาดทุน ตัวนี้หนึ่งแสนนะครับซื้อมา ซื้อมาแสนแสนห้านะครับอ่าเป็นแคทนะตัวนี้เป็นเครื่องแคทแท้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องอีซูซุนะครับยกสามตันทั้งคู่นะครับตัวนี้เป็นดีเซลนะครับคันละแสนครับเครื่องอัดฟางค่ายกมลครับอ่ะ เอาไปนะราคาพิเศษเลยนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ เค หนึ่งพันหก เอส นะครับ เค หนึ่งพันหก เอส นะครับเอาไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับเครื่องอัดฟางจากค่ายกมลตัวนี้เป็นเทรลเลอร์ขึ้นเก้าสิบสามนะครับอยู่ที่ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาทก็ลูกค้าก็มาจองไปแล้วอ่ะมาดูนะครับคันนี้อีกหนึ่งคันครับยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที ครับ สามสิบเก้า แรงม้านะครับ สามสูบ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ สภาพสวยๆครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอาไปที่ราคานะครับ สองแสนหกหมื่น บาท เช็คสภาพใหม่และเรียบร้อยนะครับ คันนี้เก็บสี เก็บจุดรั่วซึมนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วนะครับ ส่วนนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เรา แน่นๆนะครับ เต็มสต็อกนะครับ อุปกรณ์มีให้เลือกมากกว่าร้อยกว่ารายการนะครับ ร้อยกว่าชิ้นร้อยกว่ารายการเลยนะครับ ส่วนรถนะครับ ประมาณห้าสิบตรงนี้ก็จะเป็นรถที่ติดจองนะครับ เราก็เอามาเก็บงานอยู่ด้านหลังนะครับ ทีมขนส่งเราเริ่มออกทำงานแล้วครับ ช่วงเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนครับ ฝนตกตกปล่อยๆนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับ อ่า มีใครหารถไถนาเดินตามอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะครับ รถไถนาเดินตามอีกหนึ่งคันจ้ะ ตัวนี้นะครับ เป็น อาร์ ที เก้าสิบ นะครับ โครง เอ็น ซี Plus นะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้ามารับเองนะครับ ขายในราคาที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ส่วนให้ส่งให้ส่งฟรี สองร้อย กม ก็ รวมจัดส่งอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เนาะ ตัวนี้ก็จะมาโครงล้อยางแล้วก็เครื่องนะครับ มีแค่นี้นะครับ ไม่มีหางนะ อ่ะ มาดูนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Limited Edition ครับ สีเขียวมุกทองนะครับ ยังอยู่นะครับ คันนี้ได้คุ้มนะ ได้ชุดใบดันดินใหม่ ได้หางใหม่ ได้เทอร์โบใหม่นะครับ เซตเครื่อง เซตอะไรต่างๆใหม่นะครับ สีสวยไม่เหมือนใคร สำหรับใครที่หางาน rare item ผมแนะนำเป็นคันนี้นะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ หรือว่าใครที่จะซื้อรถกับเรา หรือว่าซื้อรถกับเราไปแล้วอยากได้ชุดยกมันนะครับ หรือว่าใครที่มีรถอยู่แล้วนะครับ ซื้อจากที่อื่นมาอยากได้ชุดยกมันสำปะหลังนะครับ ทางร้านเราก็มีเด้อนะครับ สวยๆเลยจากค่ายซูโม่นะครับ ใส่รุ่น L นะครับ ตั้งแต่ สามสิบ แรงไปถึง ห้าสิบ แรงได้เลยนะครับ เป็นกระบอกคู่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ชุดละ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท รวมติดตั้งนะครับ ชุดละ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท รวมติดตั้งนะครับ อ่ะ มาดูโรตารี่เล็กนะครับ อันนี้จะเป็นโรตารี่ เค อาร์ ที นะครับ ขนาด หนึ่ง เมตร ตัวนี้ราคา สองหมื่นห้าพัน ตัวนี้จะเป็นโรตารี่เมตรหกมือสองนะครับ เปลี่ยนใบใหม่ครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา สามหมื่น อ่า สามหมื่นแปดพัน บาทครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เปลี่ยนใบใหม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวตัวโรตารี่ สองเมตรยี่สิบ พี พี เค ครับ อ่า อันนี้โรตารี่ พี พี เค สองเมตรยี่สิบ ครับ ใส่รถรุ่น M นะครับ อันนี้ก็เอาไปในราคาที่ อ่า ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาท ส่วนโรตารี่เล็กตัวนี้ตามสภาพนะ ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่น บาท ไม่มียอยนะครับ ไม่มียอย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นหางยกล่องมือสองครับ แปดพัน บาทนะครับ หางยกล่องมือสอง แปดพัน บาท ล้อเหล็กนะครับ อยู่คู่ละ เก้าพันห้าร้อย กับคู่ละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะใส่รถรุ่น L เนาะ อ่ะ มาดูในเต็นท์กันบ้างนะครับ มีคันไหนบ้างนะครับ มาจัดโปรให้นะครับ คันแรกเลยนะครับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ คู่นี้ยังหน้าใหม่หนึ่งคู่ เช็คเก็บงานทำสีข้างล่างครับ สีชุดบนสีเดิมยังเก็บไม่เสร็จเลยนะครับ พอดีเข้ามาจอดก่อน ทีมช่างไม่ว่างนะครับ คันนี้เอาไปที่ราคา สามแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ รถปี หกสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ อีกหนึ่งคันครับ รุ่นนิยมใช้ วันนี้มี สามสิบสี่ แรงนะครับ ทั้งหมด สี่ คันเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่แสนสี่ห้านะครับสำหรับใครที่หา สามสิบสี่ แรงไว้ใช้นะครับ ถือว่างบคุ้มๆนะครับ งบคุ้มๆนะครับ ใครที่หา สามสิบสี่ แรงไว้ใช้นะครับ คันนี้หนึ่งคันครับ สามสิบสี่ แรงม้านะครับ คันแรกตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ได้ด้านหน้าพร้อมหางตัดหญ้าใหม่นะครับหนึ่งเมตรยี่สิบคันนี้เอาไปในราคา อ่า อยู่ที่ราคา หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพอนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคุ้มๆนะ คันนี้ได้หางตัดหญ้าใหม่ด้วยนะครับนะ ตัวนี้ สามสิบสี่ แรงม้านะครับสองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อ เครื่องตัวนี้ฟิตใหม่นะครับ เช็ค เก็บเปลี่ยนลูกหมากเก็บจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ สภาพพร้อมลุยพร้อมขายได้เลยนะครับ มาคันที่สองครับ แอล สามหกศูนย์แปด ครับ เดี๋ยวให้พี่นาทีสตาร์ทให้ดูครับ คันที่สอง สามสิบหก แรงม้าครับ เช็คร้อยพร้อมใช้นะ ตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบครับ ไฟหน้ากระจังหน้าต่างๆนะครับ เช็คใหม่พร้อมลุยเรียบร้อยครับ ใช้งานอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมงการทำงานนะลูกค้านะคันนี้นะละอ่าปี ห้าสี่ นะครับ ปี ห้าสี่ เอาไปในราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สตาร์ทลูก สตาร์ทลูก สตาร์ทเลยนะครับ อ่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เอฟ ซี รอชมครับ ใครอยากได้รถแน่นๆ พร้อมลุยพร้อมใช้งานครับ อ่า มันแก๊กแล้ว แบตหลุด ขั้วแบตหลวมไหม ไม่ติดแล้วใช่ไหมอ่า ขั้วแบตหลวม โอเค นะครับ อ่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ อ่า ตัวนี้เอาไปในราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ สี่สิบ มีหลายคันนะ นู้นรถอยู่แถวหลังมีเพียบเลยนะครับ อ่ะ อันนี้สตาร์ทเลยลูก เอาไป สามแสนสองหมื่น บาทครับ อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมหางพวนนะครับ รถปี หกสอง ครับ อ่า มาอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับ เครื่องยนต์สี่สูบ Direct ครับ คันนี้ก็ลดราคาเหลือ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ จาก สองแสนหกหมื่น นะครับ ใครได้ไปผมว่า โอ้ คุ้มนะครับ ราคานี้ยางใหม่สี่เส้น สตาร์ทเลยลูกนะครับ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ
จากราคาเต็มนะคะอยู่ที่ราคา
นิ่มๆครับ อ่า โอเคนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบ Direct ครับ สองแสนสามหมื่น บาทครับ อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็น อ่า ยันม่านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที ครับ สามสิบเก้า แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ราคา สองแสนสี่หมื่น บาทนะ คุ้มๆตัวพรีเมียมล้อทองนะครับ สองแสนสี่หมื่น บาท รถปี หกหนึ่ง นะครับ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ ถ้าวันนี้ผมรีวิวไม่ชัดเจนยังไงนะครับ ก็ลูกค้าทักไลน์ ไอ ดี มาด้านล่างนะครับ มุมด้านล่างได้ได้เลยนะครับ เป็นไลน์ ไอ ดี ก็เดี๋ยวผมส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็คลิปรีวิวการทำงานนะครับ มาดู แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอ็กซ์ ที ครับ เดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะครับ ตัวนี้รถปี หกสี่ นะครับ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ครับ สภาพสวยๆ คันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้อุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้า แล้วก็ผานพวนนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ อีกหนึ่งคันครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ครับ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ สวยๆเลยชุดแต่งเต็มนะครับ หน้ากากท่อซิ่งนะครับ อ่า แล้วก็ชุดใบมีดนะครับ ใบมีดคมใบมีดเปลี่ยนใหม่นะครับ ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ ตัวนี้สวยๆเลย ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ สภาพสวยๆ พร้อมลุยได้เลย นะครับ อ่ะ ใครสนใจนะครับ อีกหนึ่งคันครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ อ่า สวยๆครับ รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับนะ คันนี้ก็สวยๆเหมือนกัน เอาไปในราคาที่นะครับ ราคาที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทครับ ห้าแสนสองหมื่น บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ อ่า ห้าสิบ สวยๆครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ สำหรับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ปรับราคาลดลงจาก สี่แสนหกหมื่น เหลือ สี่แสนสองหมื่น ครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดสนใจนะครับ ยางใหม่ สี่ เส้นสภาพสวยราคาคุ้มนะครับ สภาพสวยราคาคุ้มรถปี หกสิบ ครับ สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลังนะครับ รถปี หกสิบ นะครับ ยันม่า ห้าสิบเอ็ด แรงม้าครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ ยางใหม่ สี่ เส้นครับ รถปี หกสิบเอ็ด นะครับ คันนี้ที่เอาไปรีวิวดันกันมากับ ห้าสิบ นะครับ ยันม่าชนะนะครับ ตัวนี้ก็เอาไป หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ เอาไปในราคาที่ สามแสน สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ราคานี้ต่อรองได้นะครับ ใครที่สนใจลองเข้ามาดูรถก่อนนะครับ รถเดิมสีสวยมาก ลูกมงลูกหมากเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการเป็น วาย เอ็ม นะครับ เมื่อกี้เก้าเกียร์เดินหน้า เก้าเกียร์ถอย ตัวนี้จะเป็น วาย เอ็ม ห้า สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ ก็จะเป็นระบบเกียร์ใหม่นะครับ เป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอย คันนี้เอาไปที่ราคานะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทถ้วนนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทถ้วนนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้ปี ห้าสาม นะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงครับ สภาพสวยๆ อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางสาม มีเก็บสีคันล่างสีชุดใบดันนิดหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็มีเก็บสีฝานะครับ ส่วนสีพวกตัวรถสีเครื่องเป็นสีเดิมนะครับ คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับ ราคานะครับเพื่อนๆนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาท เล่มชุดโอนพร้อม นะครับ อ่ะ อีกหนึ่งคันครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ครับ ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ คันนี้ยางใหม่ สี่ เส้นครับ เอาไปในราคาพิเศษที่ สี่แสนสองหมื่น บาทจ้ะ สี่แสนสองหมื่น บาทจ้ะ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับด้านหน้า พร้อมกับหางสี่นะจ๊ะ ด้านหน้าพร้อมกับหางสี่สภาพสวยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มา เอ็ม ห้าพัน นะครับ โอ้ วันนี้รถเยอะนะครับ รีวิว อ่ะ เอ็ม ห้าพัน นะครับ คมใบมีดใหม่ ยางใหม่ สี่ เส้นครับ ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่น บาทครับ พร้อมลุยพร้อมดันได้เลยนะครับ สำหรับ ใครที่ขวัญใจงานทำไร่นะครับ อยากได้รถ เอ็ม ห้าพัน ไว้ใช้งานมี สอง คันนะ คันนั้นก็จะเป็นราคาถูก เดี๋ยวผมวนไปให้ดูนะครับ คันนี้ สามแสนสามหมื่น บาท ส่วนคันนั้นจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ เอ็ม ห้าพัน อ่ะ เสียใหญ่รุ่น M ครับ มา เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ขวัญใจงานดันนะครับ อ่า งานทำไร่นะครับ ตัวนี้ยางสวย สี่ เส้นรถปี ห้าแปด ครับ เอาไปที่ราคา หกแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ รถปี ห้าแปด นะ ตัวนี้ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ หรือใครที่อยากได้แรงขึ้นมาอีกนะครับ คันนี้เป็น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ สองชิ้นนะครับ คันนี้ปี ห้าสาม ขายตามสภาพนะครับนะ สองชิ้นขายตามสภาพปี ห้าสาม นะครับ อ่า เช็คแล้วเรียบร้อย เช็คงานดันงานไถตัวนี้เหมาะเลยนะครับ หรือว่าใครหารถขุดไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถขุดคูโบต้า ที เอ็กซ์ เก้าสาม นะครับ ตัวนี้ปี ห้าหก ครับ มีเก็บสีให้นิดหน่อยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานไม่ได้นะครับ เป็นแมนนวลทั้งหมดนะครับ ราคาเอาไปที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ มารถเกี่ยว ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ครับ รถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น บาทครับ ห้าแสนสามหมื่น บาท สามพัน ชั่วโมงนะครับ คันนี้ปี หกหนึ่ง นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ G พัทคาบินตู้แอร์ นะครับ คันนี้ก็เอาไปในราคาพิเศษที่ นะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทครับ สี่แสนแปดหมื่น บาท ตัวนี้ติดจองไปแล้วนะครับ ไปที่อำเภอปากคาดนะครับ รถเกี่ยวจะมีอยู่สามคันครับ อยู่ข้างหลังอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวผมรีวิวตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู สามสิบสี่ อยู่ด้านหลังอีกนะครับ มีรถเกี่ยวยันมาแปดสิบสอง จี วี นะครับ จะเสร็จแล้วอีกหนึ่งคันนะครับ รถคีบครับ คันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ติดคีบนะครับ พร้อมชุดใบดัน ตัวนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ รถขุดนะครับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม ตู้แอร์ครับ คันนี้ สี่แสนห้าหมื่น บาทครับลูกค้า คันนี้ สี่แสนห้าหมื่น บาท อ่ะ ตัดไปดู เอ็ม ห้าพัน ครับ อ่ะ มาชมแถวด้านในกันบ้างนะครับ เป็นรถที่ยังไม่ทันได้ปรับสภาพนะครับ เป็นรถที่ราคาถูกนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ แล้วก็จะมีคันหนึ่งยังไม่ได้เข้าเข้าไปในเต็นท์ที่ปรับสภาพแล้ว ตัวนี้เป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลัง คันนี้มีเช็คปั๊มนะครับ แล้วก็เช็คจุดรั่วซึมให้นะครับ เก็บสีให้นิดหน่อยครับ สำหรับใครที่มีงบไม่เยอะนะครับ งบประมาณไม่เยอะมาจัดคันนี้นะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ครับ ตัวนี้เอาไปที่ราคา สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทพอนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนมีครบนะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ หรือว่าใครที่หา สี่สิบ ตัวเปล่าครับมาแล้วนะ อ่า ก่อนจะไปติดชุดใบดันเด้อนะครับ สวยๆเลย สีเดิมๆเลยนะครับ คันนี้ก็เอาไปในราคาที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ถัดมาข้างๆกันครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับ เก็บงานทำสีใหม่รถปี ห้าสาม ครับ สภาพยางเดิม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คมใบมีดใหม่นะครับ สีสันสวยๆเลยพร้อมลุยเลยครับ คันนี้นะครับ เอาไปในราคาพิเศษที่ สองแสนห้าหมื่น บาทครับ สองแสนห้าหมื่น บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้จากปกติราคาหน้าร้าน สองแสนหกหมื่น นะ จัดโปรให้สำหรับใครที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ก็เอาคลิปนี้มายืนยันได้เลยว่า นัดขายแค่ สองแสนห้าหมื่น พอนะครับ คันนี้นะครับ ส่วน แอล ห้าสิบ คันนี้นะครับ ติดจองไปทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ พี่น้องจากเมืองเฟืองมาจองเมื่อวานนี้นะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า จองไปแล้ว อ่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ อ่าสวยๆยางสวยสี่เส้นนะครับดินด่วนตัว ตัวนี้จะเป็นรอยแบบคล้ายๆรอยเคาะยางเนาะรอยเคาะยางอ่าไม่มีปัญหานะครับใช้งานได้ปกตินะครับได้ด้านหน้าแล้วก็หางพวนครับท้ายสวยมากนะครับรถเพิ่งเข้านะคันนี้ยังไม่ทันได้ล้างเลยรถเดิมๆไม่ทันได้ล้างเลยนะครับเอาไปที่ราคาสองอ่าสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาท แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับสภาพสวยๆอ่ะสำหรับใครที่รอสามสิบสี่แรงอยู่นะครับมีทั้งหมดสี่คันไปแล้วหนึ่งคันเนาะรีวิวไปแล้วคันหนึ่งคันนี้เหมือนกันครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ เอ้ย แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับโทษทีนะครับ สวยๆครับ สวยๆเดิมๆนะครับราคาคุ้มๆ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทไม่มีไม่มีหางนะครับมีแต่ชุดใบดันนะตัวนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ อันนี้มีเล่มครบนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเดิมๆเรียวๆครับอ่าได้ด้านหน้าได้หางครับสองชิ้นนะครับคันนี้จะมีหางด้วยนะครับสำหรับสามสิบสี่แรงม้า อ่ะสามสิบหกแรงนะครับ ตัวนี้ยังไม่ทันได้ปรับสภาพครับเดิมๆก็ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับมีเก็บสีคันล่างสีใบดันนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนกระจังหน้าให้นะครับได้ด้านหน้าแล้วก็ได้หางนะตัวนี้สองชิ้นนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาท ส่วนอิซากิคันนี้ขายตามสภาพครับอ่าต้องไปเก็บงานก่อนนะครับยังไงถ้าใครเอาไปใช้ขายตามสภาพนะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับไปเช็คอาการพวงมาลัยหนักแล้วก็นะครับมีควันขาวนะครับออกเทอร์โบนะครับควันขาวออกเทอร์โบนะครับใครที่สนใจ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับนะอ่ารถกระบะแล้วก็มีครับเป็นกระบะสี่ประตูนะครับ โตโยต้าวีโก้นะครับเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้นะ อันนี้ใครอยากได้รถ มีแอร์ไว้ใช้งานขับเข้าเมืองนะครับนิ่มๆสบายๆตัวนี้เลยนะครับทางไกลวิ่งได้สบายครับเอาไปที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับตัวนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท อ่ะเดี๋ยวพาไปบุกด้านหลังนะครับมีอะไรบ้างนะครับอยู่ด้านหลังพาไปชมกันนะครับทีมงานเราทำอะไรบ้างนะครับใครได้อุปกรณ์ต่อพ่วงหางบุกเบิกหางพวนนะครับโรตารี่นะครับมาหาเราเด้อนะครับมีอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆเยอะแยะและหลากหลายเลยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สามนะครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ อ่ะมาดูศูนย์ซ่อมบำรุงเราด้านหลังนะครับนี่อันนี้ก็จองไปลาวนะครับจะส่งวันพรุ่งนี้เนี่ยวันวันอังคารนะครับก็เดี๋ยวรออะไรเข้าก็เช็คแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าจากแขวงคำม่วงนะครับคันนี้ เอฟ ซี จากอำเภอกระนวนครับนี่ตีบูทสลักใบมีดใหม่นะครับเก็บจุดรั่วซึม test run และเรียบร้อยนะครับพอมีรั่วมีซึมอีกก็เอามาเก็บซ้ำอีกครับตัวนี้นะครับรอไปกระนวนนะครับสามสี่คันนี้พร้อมขายนะครับอ่า ราคาพิเศษเลย หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทมีเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับส่วนรถเกี่ยวเก้าสามครับตัวนี้ลูกค้าจองไว้ก่อนรถเข้าเลยนะครับบอกว่าอยากได้เก้าสามสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ก็จบไปในงบ เจ็ดแสน บาทนะครับอันนี้ก็คือติดมัดจำลูกค้าจากอำเภอพังโคนนะครับอันนี้ลูกค้าโอนตังมาให้ก่อนเลยนะครับให้เราเก็บให้นะครับส่วน ดี ซี เจ็ดสิบ คันนี้นะครับของ เอฟ ซี ทางอำเภอสว่างแดนดินครับก็เดี๋ยวไปเก็บสีช่วงล่างครับเช็คระบบเสร็จแล้วนะครับเช็คระบบเสร็จแล้วนะครับ อ่ารถเกี่ยวยันม่าครับอีกหนึ่งคันนะครับ อ่า ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ โป๊ฝาโป๊อะไรแล้วนะครับ เก็บสีเก็บอะไรต่างๆให้แล้วนะครับนี่พร้อม พร้อมเกี่ยวพร้อมลุยเลยนะครับ มีเกลียวดัน อ่า เกลียวดันอะไรต่างๆให้นะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ฝาข้าง ใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อก่อนมันไม่มีฝาข้างครับ ลูกค้าก็เลยไม่ถาม คันนี้สามแสนห้านะครับสามแสนห้านะครับ ส่วนตัวนี้สี่สิบเจ็ดก็เตรียมส่งลูกค้านะครับ เอาไปเป็นคันที่สองแล้วครับนี่ แอล สี่สิบเจ็ด ไปที่อำเภอโนนสะอาด แอล ห้าสิบ ไปที่อำเภอสามชัยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรถเกี่ยวพ่อตาครับ รอเช็ค ยังไม่ได้เช็คสักทีครับ พอดีรถลูกค้าเข้าก็ต้องทำรถลูกค้าก่อน รถตัวเองเอาไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ เอส พี ตัวเปล่าเอาไปที่ สองแสนหกหมื่น ครับ ก่อนทำสีก่อนปรับสภาพนะ แล้วก็นุ่นรถตักครับ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ รถตัก สามแสนหกหมื่น บาท ที่ช่างกำลังทำอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นชุดกระบะนะครับ ชุดกระบะนั่งผูกมันนะครับ อ่า ก็ใครสนใจก็จับจองมาได้นะ ชุดกระบะผูกมันก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท อันนี้ สามสิบหกกำลังล้างนะครับ อ่า ตัวนี้ก็พร้อมขายนะ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ วันนี้ถ้านัดรีวิวขาดตกบกพร่องประการใดก็ขอประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามด้วยนะครับ สนใจแคปหน้าจอคันนั้นแล้วก็ทักไลน์ ไอ ดี มาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาคลิปเอารีวิวนะครับ เข้าไปให้ลูกค้าชมอีกรอบนึงนะครับ ถ้ามันไม่ชัดเจนสำหรับคันนู้นเนาะ วันนี้มาอัปเดตราคานะครับ ให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ รถเยอะจริงๆนะครับ ถ้าไม่พูดด่วนๆพูดรัวๆอย่างนี้มันได้ไม่หมดครับ คลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับ วันนี้อยู่ที่ณัฐแทรกเตอร์ครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามณัฐทุกท่านเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็หวังว่าจะได้เป็นลูกค้ากันนะครับ มาจับจองสินค้าด้วยกันนะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ